คนเกิดปีนักษัตรมะเส็งปีงูเป็นนักษัตรพลังธาตุไฟ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นเดือนขาล พลังไม้ธาตุดิน พลังธาตุของคนปีมะเส็งได้รับการส่งเสริมอย่างมีเงื่อนไข ส่งผลให้ในเดือนนี้ คนปีมะเส็งมีงานที่ต้องทำมากขึ้น มีงานที่ท้าทายความสามารถ ได้รับการโปรโมทให้แสดงฝีมือ มีโอกาสได้เข้าสังคม มีเพื่อนฝูง และคนรอบข้างให้การสนับสนุน โดยเฉพาะคนปีมะเส็งที่เกิดพ.ศ. 2520 ในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีงานยุ่ง ต้องเข้าไปควบคุมเองทุกอย่าง จนเกิดความเครียด จึงควรกระจายงานและผ่อนคลายบ้าง นอกจากนี้คนปีมะเส็งที่เกิดปีพ.ศ. 2556 และเกิดปีพ.ศ. 2496 ต้องระวังดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพราะพื้นดวงมีเกณฑ์เจ็บป่วย ในปีนี้คนปีมะเส็งพื้นดวงตกคัก เกิดปีเดียวกับเทพไทสวย ต้องวางตัวให้ดี สงบปากสงบคำ และควรไปทำพิธีไหว้ฝากดวงชะตา ด้านการงานต้องดูแลงานหลายด้าน มีงานเพิ่มขึ้น หากค้าขายควรดูแลลูกค้าและงานเอกสารให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวราบรื่น ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงขึ้น แต่ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง แนะนำให้คนปีมะเส็งสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพราะพลังธาตุไม้จะปรับสมดุลและช่วยเสริมพลังธาตุไฟของคนปีมะเส็ง ช่วยให้การงานและการเงินดียิ่งขึ้น